โจทย์แก้อสมการนะ x อยู่ระหว่างลบหกกับศูนย์ ค่าของ สองลบ สาม x ส่วนสองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เวลาทำเนี่ยนะ ให้มองก่อนว่าเขาให้อะไรมาเขาให้ x มา เพราะเราต้องแปลงจากที่เขาให้มาให้เป็นตัวนี้ให้ได้ แล้วทำไงข้างหน้า x มันมีลบสามอยู่ เราก็ต้องเอาลบสามคูณทั้งทั้งหมดเลย ก็ได้ศูนย์ เพราะเราก็ได้ลบสาม x อยู่ระหว่างศูนย์กับลบหกแต่แต่ว่าอะไรเอาลบคูณเข้าไป เครื่องหมายต้องกลับทิศนะอย่าลืม จากนั้นสองเนี่ยมันเป็นลักษณะของการบวก เพราะเอาสองบวกเข้าไปทั้งหมดเลย ทุกทุกอัน แล้วเราจัดรูปใหม่เราสลับที่เอาสองมาไว้ข้างหน้า ก็ได้สองลบสาม x อยู่ระหว่างสองกับลบสี่จากนั้นมันต้องโจทย์ต้องมีหารสองอีกเราก็สองหารทั้งก้อนเลย ทุกก้อน เพราะเราสองหารทุกก้อนก็หารสองไป หารสองไปแปลว่าสองลบสาม x ส่วนสองเนี่ยอยู่อยู่ระหว่างหนึ่งกับลบสองอ่า นี่คือคำตอบลักษณะการทำนะ แล้วก็ดูว่าโจทย์เขาถามอะไรนะ